สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะวันนี้เปิดร้านตัดผมวันแรกอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็โทรมานัดนะโทรมาจองตามนโยบายของศูนย์โควิดนะแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณก้อย วิภาวดี ชื่ออะไรนะ
ชื่อก้อยค่ะ
ก็ถูกแล้วแหละคุณก้อยวิภาวดี64นะวันนี้จะมาตัดผมทรงบ๊อบ เบื่อแล้วบ๊อบเทอยากจะมาตัดบ๊อบตรงนะครับทุยกลาง นะอยากได้ยาวๆวันนี้อยากจะ บอกเพื่อนๆนี่ว่ามีคาดหวังระดับไหน
มาตามหาความทุยกับอาจารย์ค่ะ
เหรอคาดหวังความทุยไว้เยอะ
<chuckles> แต่ว่าพอไม่อยากไว้สั้นมากก็เอาเป็นทุยกลางๆก็ได้ค่ะ
ครับ โอเคลุยเลยไม่ต้องเสียเวลา นะครับ วิธีตัดนะครับ ผมจะตัดความยาวออกก่อนนะ ความยาวนะครับที่ เราตกลงกับลูกค้าไว้ว่าไม่เอาสั้นมาก ถ้าอยากจะหวีล็อกตัดเลย นะครับตัดทิ้งเลย นะครับ ใกล้ลายอยู่นี่ นะครับ ตัดเท่านี้เลย มันตัดเลย โอเค ด้านข้างครับด้านข้าง ทำยังไง อย่าลืมครับกดหูนะ เอานิ้วกลางนะครับกดเหนือใบหูนะ เพื่อให้ผมมันกระเดิดนะกระเดิดขึ้นไป ตรงนี้นะครับสำคัญนะ เนื่องจากผมมีหูนะเนี่ย หูจะเป็นตัวทำให้ผมมันกระเดิดทำให้ฐานทรงนะมันแหว่งนั่นตรงเนี้ย ครับกดลงเลย ตัดเลย ไม่เรียบผมไม่เรียงเส้นไม่เรียบไม่เราไม่ตัดนะ ไม่ชัวร์ก็ไม่ตัดอีกนะ เน้นให้ชัวร์ๆ นะครับ ฐานล่างนะ ตัดเลย ตัดชั่วเลย นะครับ หัวตรงๆครับพี่ หวีครับหวีลงมา หวีให้เรียงเส้น ให้เรียงเส้นนะ ใช้นิ้วกลางกดครับกดเหนือใบหูนะ นี่ฐานนี่ตัดหาไกลลายถึงนี้นะ ตัดเลย โอเค นี่เราจะขยับทุยขึ้นแล้วทีนี้เราได้ตัดหาฐานความยาวได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ แบ่งผม บริเวณไหน บริเวณกลางใบหูนะ ชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยกนะยกชั้นที่สองขึ้นมา ตัดนะครับยก45องศาตัดซิกแซก เราจะยกทุยขึ้นไปแล้ว โดยที่ว่ากรอบทรงข้างล่างเนี่ย มันจะไม่บางนะ กรอบทรงข้างล่างมันจะหนานะครับ ตรงหนาอยู่ แบ่งเลย เหนือใบหูชั้นที่สอง ผมหนาให้ช่างใหญ่ก็เลยต้องแบ่งผมหลายชั้นนะ ถ้าผมบางก็จะแบ่งแค่2ชั้น ผมชั้นที่3ยกขึ้นไป ชั้นสุดท้าย แบ่งสักครึ่งหนึ่ง ฉันอยากจะเร่งมือนิดนึงนะ ดูมาเยอะแล้ว ผมทุยมายัง ทุยมาแล้วทุยมาแล้ว ชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยุ่งนะ ข้ามไปเลยเอาชั้นที่สอง ดึงมา ดึงยก45 องศานะครับ ห่างๆหน่อยนะไม่ต้องถี่นะสับ45 องศาครับ ชั้นที่หนึ่งข้ามไปเลย ชั้นที่สอง ก็ หลังจากหวีเสยมาหลังบ้านนะ เป่าแห้งเฉยๆนะครับเพื่อนนะ เป่าแห้งเฉยๆนะครับ พลิกกลับตัดเลย หวีมาหลังบ้าน มันเลย ก็ตัดปลายออก จบ หมุนก่อน ความยาว ดิฟซะหน่อยนิดนึงชั่วชั่วชั่ว เอาปลายมันบางคิ้วหน่อยแต่อย่าเยอะนะ บ๊อบตรง ทุยกลางสไลด์ จำชื่อไว้นะ จะได้รู้ชื่อทรงจะได้ไปบอกช่างตัดถูก วันนี้ผมเป่าให้นะครับเป่าแห้งนะ ดูความเป็นจริงนะครับว่า ถ้าลูกค้าไม่ไดผม ไม่ไปไดผมเข้าร้านไดเซ็ต มันจะเป็นยังไง นี่คือความจริงครับ ก็ตัดให้สวยให้สุดฝีมือเลย ไม่ใดก็ทุยอย่างเงี้ย ยิ่งใดก็ยิ่งทุยสวยจบ ขอบทรงครับพยายามเก็บให้เนียบนะ ใช้ใหญ่ใช้เทคนิคตัด point cutting นะครับ คือใช้ปลายกรรไกรตัดซอส ตะแคงขึ้นมา ตรงนี้ไงที่เรากดหูไว้แล้วมันจะผมมันกระเดิดขึ้นไปไหม พอกระเดิดขึ้นไปแล้วมันก็จะเหลือนิดนึงแล้วก็ ครับตัด ค่อย cutting ออก ฐานทรงอยู่นี่ ฐานมันก็จะไม่แหว่ง ถ้าเราไม่กดหูแหว่งแน่นอนมันกระเดิด เอาหน้าตรงให้ผมนะครับ ทีนี้เราจะทำการสไลด์ปลายบาง ตรงไหนหนาก็ half scissor ออกเลย นิดเดียวนะเยอะนะ แค่ พอดีพอดี โอ้ผมมันไม่มีหู ผมหลังไม่หูมันไม่มีผมตรงเนี้ยเดี๋ยวเป็นสไลด์บางมาก นิดเดียวตรงนี้บางมากมากไม่ได้นะ เนื้อผมมันจะหายนะกรอบทรงมันก็จะหายด้วย ตรงครับ มาดูข้างหน้า ข้างหน้าผมหนามากเลย จะถามลูกค้าก่อนแสกข้างไหนนะพี่
แบบข้าง
นี่นะ
ใช่ค่ะ
เยอะไหม
เออ
เยอะไป
หัวคิ้ว โอเค ค่ะ
ข้างหน้าพี่ให้ผมสไลด์ไหมหรือว่าจะปล่อย สไลด์นิดนึงพอ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมสไลด์นิดนึงนะครับข้างหน้า
อ๋อได้ค่ะ
มันหนาไป พอมันหนาแล้วมันจะปัดยากพี่ปัดไปข้างหลังบ้านละยาก ผมมันก้อนมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไง แต่พอสไลด์แล้วรู้สึกว่า ตอนเราเสยไปหลังบ้านเนี่ยมันจะวิ่งตามนิ้วมือได้ง่าย
อืม
มันจะทำให้รู้สึกเบาสบาย Back scissor นิดนึง back scissor หน่อย ฝั่งนี้หนาไปนิดนึง ฝั่งขวาพอดีแล้ว ขอหมุนเก้าอี้หน่อย พลิกกลับไปเลย พอแล้ว เราได้ดูก่อนแล้วค่อยมาแต่งทรงอีกทีหนึ่งนะ หลังจากเราไดเสร็จแล้วนะครับเราช่างใหญ่ก็จะมา เช็คเก็บรายละเอียดนะ ครับตรงไหนมันหนาช่างใหญ่ก็จะจัดการออก ตรงไหนมันหนาครับดึงมา ตรงนี้หนา ช่างใหญ่จะสับ deep cutting นะครับ ความยาวเท่าเดิมนะ แต่องศา ยกสูงขึ้นนะครับ90 องศาเลยนะ จุดทุยตรงไหนมันยังไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ขยับทุยขึ้นอีก นะ ก็ช่างใหญ่จะแบ่งผมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ยกขึ้นนะครับ180 องศานะ เป็นช่างตัดผมต้องตัดได้ทั้งผมเปียกและผมแห้งนะ ไม่ใช่คุณจะไปตัดแต่ผมเปียกอย่างเดียว ตัดผมหมาดๆได้ด้วย แห้งได้ด้วย ยกขึ้นครับ deep cutting เข้าไป เพื่อให้ปลายบางผิวนะ ผมลูกค้าผมหนามากนะ หนามากๆก็เราสร้างทรงใหม่มันก็ต้องหนาก็ต้องดูนะครับตรงไหนมันหนา แล้วก็ deep cutting ออก เฉพาะจุดนะ ไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะเราทำเทคนิคไปแล้วนะครับ นี่บางพอ ตำแหน่งยืนครับ บางก็พอ รู้ว่ามันได้แล้วสวยแล้วมันหวีเสยมาหลังบ้านหวีมาด้วยมือเนี่ยเสยมาด้วยมือมันลื่น
อืม
ก็แสดงว่า มันไม่ติดแล้วนะถ้ามันหนามากมันจะติดตึกๆนะเนี่ยดึงมันจะติดตึกๆแสดงว่าหนาเกินสมควรนะ
อืม
ไม่เหมาะนะครับเราเป็นช่างแล้วก็ต้องดูความเหมาะสมนะว่าเราจะเอาบางระดับไหนดีวะ คิดว่า พอดีพอดีบางมากก็ไม่สวยนะครับหนามากก็ไม่สวยอีกให้มันอยู่ในความพอดีนะ ยกเว้นลูกค้าว่าขอหนาๆจ้ะเพราะว่าหนูจะ ชอบไปม้วนไปได volume เอาไว้ม้วนเองอะไรเงี้ยเราก็ต้องตามใจลูกค้านะแต่ว่ายังไงก็ต้องมีการ layer มีการไล่ระดับนะครับเพื่อให้ ทรงมันเกิดการ ไล่ระดับเรียงตัวนะ ความทุยระดับนี้พอแล้ว สวยแล้วทีนี้อย่าลืมนะครับมาตรวจกรอบทรงอยู่นะ หลังจากไดเสร็จแล้วเนี่ยเรามาตรวจกรอบทรงมาดูความเป็นจริงในด้านหลังเนี่ย มาดูกรอบทรงมันสวยยัง กรอบทรงยังไม่สวยเนี่ย ยังไม่สวยแล้วก็มาแต่งตกแต่ง แต่งไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบเห็นไหม ตรงเนี้ยฐานยังไม่สวย มันจะมีหนาๆบางๆอยู่เนี่ย แล้วก็ เบี่ยงมุมมันไกลนิดนึงนะครับ บิดกันไกลไปไกลนิดนึงบิดไปทางซ้ายนิดนึงนะค่อยๆแต่งมานิดเดียวนะ ค่อยๆตัดไป ครับ ถ้ามือเราไม่นิ่งก็ใช้นิ้วกลางนิ้วชี้นะครับในการประคองปลายกรรไกรนะ มันจะได้มีความยืดหยุ่นนะครับ มันจะได้เด้งๆเหมือนสปริงอ่ะเด้งๆเด้งๆครับ สายตาเราก็เพ่งเล็งไปที่ ปลายกรรไกรเท่านั้นนะครับจิตใจอย่าวอกแวกนะ ครับ ถ้าวอกแวกก็หนีบคอลูกค้าทันทีเลย นะครับค่อยๆตัดไปนะใจเย็น อยากจะตัดได้ราคานะครับเหมือนช่างใหญ่ก็ต้อง ลงทุนเรียนหน่อยนะ อาจารย์เก่งเรื่องตัดซอยก็ไปเรียนกับท่านเลย ครับอยากจะเรียนสีเก่งๆสีก็ไปเรียนสีนะครับ ในช่องของช่างใหญ่ก็จะมีหลายอาจารย์นะ ครับที่จะให้ความรู้ฟรีๆแบบไม่มีเงื่อนไขนะ ให้ด้วยความเสน่หานะครับเพื่อนๆก็ไป ดูให้เต็มที่ไปตักตวงมาเลยนะ อยากจะตัดผมกับท่านอยากจะ ไปเรียนกับท่านนะครับก็โทรหาเลยนะเนื่องจากช่างใหญ่ได้ให้ทีมงานเนี่ย วางเบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่หน้าปก YouTube เลยนะ ครับแต่อาจารย์บางท่านเขาก็ไม่สะดวกให้ นะครับถ้าอยากจะตัดกับท่านจริงๆแบบใจจะขาดแล้วเนี่ย ก็โทรมาหาช่างใหญ่นะช่างใหญ่หาเบอร์ให้นะ บางท่านก็อยากให้ติดต่ออาจารย์ใหญ่อยากให้ ผ่านอาจารย์ใหญ่เงี้ยนะครับ แต่มีไม่กี่ท่านหรอกครับที่ไม่สะดวกให้เบอร์โทรนะ ก็ขอมาเป็นการแบบหลังไมค์แล้วกันนะ นี่นะครับตัดให้สวยประมาณนี้ นะครับ บางมากก็ไม่สวย นะครับ เพราะว่าเส้นผมมันมีไม่รู้ กี่หมื่นกี่แสนเส้นนะช่างใหญ่ก็ไม่เคยนับไม่เคยชั่งนะ ครับ ส่วนตรงไหนมัน บางเราก็อย่าไปยุ่งกับมันเยอะ ส่วนไหนที่มันหนาก็ยุ่งเยอะหน่อย สไลด์มากหน่อยนะครับ ทรงนี้ก็ให้อยู่ได้3 เดือนนะ อยู่ยาวๆไปเลย3 เดือน ครับค่อยๆหวีมันตกธรรมชาติแล้วค่อยตัดนะ ตัดละเอียดละเอียดไปเลยเนื่องจาก ไม่เราพวกเราไม่มีโอกาสได้เจอกันนะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับเพื่อนๆนะ บอกต่อๆกันด้วยนะครับ ไม่ใช่มาเรียนฟรีนะไม่ใช่นะ <laughs> ช่างใหญ่รับสอนตัวก็มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆ ครับค่อยๆตัดไป นะครับ ตรงไหนไม่สวยก็แต่งไปเรื่อย
ดีค่ะ ข้างในค่ะ ค่ะ ค่ะ เมจิกฮิตเหรอคะตอนนี้ราคา4,600 บาทค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีของนะคะ ของขาดตลาดเลยหมดรออีกยาวเลย ใช่เพราะว่าบริษัทนำเข้าส่งออกอะ เริ่มปิดกั้นประเทศด้วยอะไรด้วย ใช่ค่ะ Intelligent เหรอคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะถามกัน ใช่ค่ะใช่ Intelligent 4,200ค่ะ
จำไม่ไหวหรอกแต่ละคนนะ บางทีถามสามรอบนะเออพี่ชื่ออะไรครับพี่ <laughs> จะจบรายการ นะครับก็ หลังจากแต่งทรงเรียบร้อยแล้ว ลงเทคนิคนะครับลงเทคนิค texture เรียบร้อยแล้วก็ตรวจนะครับใจเย็นตรวจแล้วตรวจอีกนะครับ คิดซะว่าไม่มีใครนั่งรอนะ แต่ความจริงไปดูคนนู้นนี้ หมุนหาพี่คนนู้นนี่ รอก็รอไปนะ เพราะเราก็ต้องให้ตัดให้สุดฝีมือได้เท่าไรก็เท่านั้น ผมจะตัดหมดแต่ละเส้นนะ ก็ใช้เวลานะเพราะผมมันบิดไปบิดมาเพื่อนๆนะ ด้านหลังช่างใหญ่มองว่ามันหนาไปหน่อย แล้วก็ดิฟติ้งออก เฉพาะจุดนะ ทำไมช่างใหญ่ถึงดึงผ้าเข้าดึงผ้าออกเนี่ยเพราะว่าช่างใหญ่ต้องการจะให้ผมมันตกธรรมชาตินะให้มันตกธรรมชาติลงที่ผิวหนังเลยนะ จะไม่ให้ใบ เส้นผมมันมาค้ำอยู่ตรงผ้าขนคุมซอยนะ ช่างใหญ่จะ ไม่ให้มันค้างนะจะให้มันตกธรรมชาติ จะได้เห็นความจริงครับ ตรงนี้หนาไปหน่อยแล้วก็ half scissor ลงไปนะ เฉพาะจุด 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 โอเค เป่าลมเย็นเลย วันนี้ช่างใหญ่ก็ใช้นะครับอาหารผมของไซนอสนะครับขวดสีชมพูนะไปหาซื้อใช้ครับดี เนื่องจากผมของลูกค้าเนี่ย ไปทำสีมาใช่ไหม มันแห้งกะ กรอบเหนียวมากเลยหวีไม่ออกอ่ะ ช่างใหญ่ก็ใช้ฉีดเข้าไปประมาณสัก 5-6 กดนะฉีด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 หรือใส่ตอน แห้งยังได้เลย นะครับมันจะลื่นนะจะช่วยทำให้ผมมันลื่นแล้วจะไดง่ายหวีง่ายนะครับแล้วก็ซอยง่ายนะครับขย้ำขย้ำใส่ได้อีกนะกลิ่นก็จะหอมนะไปหาซื้อใช้นะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณ อะไรนะคุณก้
ก้อยก้อยค่ะ
อยวิภาวดี64นะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่สอนตัดผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะครับส่งต่อความรู้ไปถึงเพื่อนพี่น้องประชาชนทุกคน ที่มีความสนใจในวิชาชีพตัดผมชายผมหญิงช่างใหญ่ให้ไปฟรีๆเลยนะครับเช็คนะครับช่างใหญ่กำลังเช็คผมอยู่ ดึงผมซ้ายขวานะครับดึงดูซ้ายขวาซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับ ดึงดูครับเช็คแล้วเช็คอีกนะ เช็คสัก3รอบ นะครับ แม้กระทั่งลูกค้าเดินออกไปจากร้านไปช่างใหญ่ก็เดินมองตามไปดูนะ ว่าทรงมันโอเคไหม ความทุยมันได้ไหมนะครับเช็คอยู่ที่1ครับ1 1หลังไปหู2 3นะครับเช็คนะ จะไม่ให้เล็ดรอดนะครับแม้แต่เส้นเดียวนะ ครับวันนี้ก็ขอให้คุณก้อยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ90 ล้าน รวยรวยรวยสุขภาพร่างกายนะครับก็อยู่ให้อีกสัก50 ปีนะ ครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยให้รอดพ้นจาก โควิด -19 นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณจ้า นี่ลาไปก่อนครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ